นักร้องบอไม่ใช่ใบเตย มดดำคชาภาหลุดปากพูด นักร้องปริศนา แม่พิงกี้โอนเงินให้ แท้จริงเป็นผู้ชาย ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ กับกรณีของนางเอกสาวชื่อดังพิ้งกี้สาวิกา ก่อนหน้านี้พิธีกรชื่อดังมดดำคชาภาได้ออกมาเผยผ่านรายการ ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งทนายทำให้พิงกี้คิดมากว่าทนายที่จะดำเนินการให้คือใคร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ออกมาโดยไม่มีทนายทำให้ค่อนข้างจะน้อย และข่าวหนาหูพอสมควร ว่านักร้องบอชื่อดังจะโดนเรียกสอบ แต่อันนี้คนละกรณีกัน ทางด้านมดดำยังบอกอีกว่า ครอบครัวของพิงกี้โดนเพราะมีชื่ออยู่ในบริษัท มีหลักฐานเส้นทางการเงินชัดเจน ล่าสุด 26 สิงหาคม มดดำคชาภาก็ได้พูดถึงประเด็นใหม่ กลางรายการหลังวงในเผยว่ายังมีอีกหนึ่งนักร้องดังอักษรย่อบอที่เชื่อมโยงเรื่องราวของพิงกี้และเตรียมโดนเรียกสอบว่าเกี่ยวข้องอย่างไร จนทำให้ชาวเน็ตเดากันต่างๆนานาว่านักร้องบอคือสาวใบเตยอาสยาม ล่าสุดมดดำได้เผยถึงเรื่องดังกล่าว พร้อมหลุดคำใบ้ถึงนักร้องอักษรย่อบอกลางรายการว่าความจริงแล้วนักร้องบอที่มีข่าวว่าแม่พิงกี้โอนเงินให้2 ล้านบาทไม่ใช่ใบเตย และนักร้องบอก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วย เป็นผู้ชาย ซึ่งเคยมีข่าวว่าจะทำหนังกับพิงกี้ แถมงานนี้มดดำยังเอ่ยปากบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใคร แต่ขอยังไม่พูด ส่วนจะเป็นใครนั้นก็ต้องรอติดตามต่อไป เชื่อว่าอีกไม่นานเจ้าตัวก็คงต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอย่างแน่นอน ยังไงก็รอติดตามนะคะ